สวัสดีครับพบกับผมนะครับปาร์ควิสารออโต้นะครับออกรถง่ายได้รถดีต้องวิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกวันนี้คุณอยู่กับ YouTube Channel นะครับรถกระบะมือสอง by วิสารออโต้คาร์นะครับผมใครหารถกระบะสิบ ใครหารถกระบะสี่ประตูอยู่ผมขอแนะนำเจ้าคันนี้เลยนะอึดถึกทนอีซูซุแบรนด์ยอดนิยมของคนไทยนะครับผมวันนี้ผมอยู่กับเจ้า Isuzu D-max สองจุดห้า SX Cab โฟร์ คันนี้เป็นรถปี สองพันหก นะครับผมสำหรับราคาผมขายเพียงแค่ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคันนี้เลขไมล์เพียงแค่ หนึ่งแสนแปดหมื่น กิโลเท่านั้นนะครับรับประกันไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม รับประกันซื้อคืนเต็มราคานะครับผมวิสารออโต้คาร์เรามีบริการหลังการขายให้คุณลูกค้าแน่นอนนะครับเดี๋ยวผมพามาเดินชมรอบรถคันนี้กันดีกว่าว่าเจ้าคันนี้สภาพเป็นยังไงสวยแค่ไหนนะครับผมตามผมมาเลยครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพมากกว่าหมื่นคัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ฟอร์ชัวร์ ดอท คอม
โอเคครับมาเริ่มกันที่หน้าห้องเครื่องนะครับคันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองพันห้าร้อย ซีซี หนึ่งร้อยสามสิบหก แรงม้ารหัสเครื่องยนต์ สี่ เจ เค หนึ่ง นะครับผมคันนี้เป็นเครื่องยนต์ฝาทองนะมาดูสภาพห้องเครื่องเลยดีกว่าเพิ่งฉีดน้ำล้างให้หยกๆนะครับแต่มาดูพวกคราบน้ำมันนะไม่มีคราบน้ำมันสภาพห้องเครื่องนะครับไม่มีการเยิ้มของน้ำมันไม่มีคราบเขม่าใดๆเครื่องยนต์สภาพสมบูรณ์สุดๆนะครับผมมาดูโครงสร้างกันเลยดีกว่า โครงสร้างคันนี้นะครับ น็อตฝากระโปรงเคยถูกแกะแต่สันนิษฐานว่าเป็นการทำสีนะเพราะว่าจุดอื่นๆเนี่ยมันบอกผมเลยว่าโครงสร้างเดิมๆดู นี่นะครับรูกลมๆรูกลมๆรูกลมรูกลมเลเบลนะครับภาษาไทยยังอยู่เม็ดอาร์คกลมๆคมๆชัดๆนะนี่นะ เลเบลเก่าหน่อยนะแต่เดิมแน่นอนนะครับผมไล่ไปเลยนะครับผมโอเคมาดูกันที่น็อตด้านข้างแผงข้างไม่เคยถูกแกะนะครับไล่มาเลยนะครับ นี่คานหน้านะครับรูกลมๆนะตรงนี้ที่เป็นคราบเนี่ยเป็นคราบของยางรองฝากระโปรงไม่มีอะไรนะครับผมไล่ต่อมานะครับนี่เพลท แผ่นเพจเดิมๆไม่เคยถูกแกะคันไขใดๆรูกลมๆนะครับผมโอเค นี่มาดูกันต่อ ไฟหน้าคันนี้จะเป็นไฟหน้าแบบ multi reflector นะครับผม เหลืองหน่อยนะ แต่ถ้าลูกค้าซีเรียสนะ เดี๋ยวเราแกะให้ได้นะ แกะมาขัดได้นะครับ นี่นะน็อตไม่เคยแกะนะไฟหน้าผมบอกก่อนเดิมจัดๆ มาดูกันที่ล้อนะครับ คันนี้จะเป็นแม็กนะครับขอบ สิบห้า นะครับผมซีรีส์ยางจะเป็น สองหนึ่งห้าเจ็ดศูนย์ อาร์ หนึ่งห้า นะ สภาพดอกยางยังเอาไปใช้ต่อได้สักปีนะ ยังไม่ต้องเปลี่ยนนะครับผม ถัดมาเลยไฟเลี้ยวคันนี้จะอยู่เหนือซุ้มล้อขึ้นมานะครับ กระจกมองข้างคันนี้ก็จะเป็นกระจกมองข้างขนาดใหญ่มองทัศนวิสัยด้านหลังเนี่ยชัดเจนแน่นอนดู ใหญ่มากๆเลยนะ โอเคไหมถัดมาเลยนะครับ คันนี้มีการเสริมบันไดข้างมาให้นะครับ ก็ถามว่าคันนี้สูงมากไหมไม่ได้สูงเท่าไหร่แต่มีบันไดข้างก็ยิ่งแบบนะก้าวขึ้นรถง่ายมากขึ้นนั่นเองนะครับ ต่อไปมาดูกันนี่เลย แผงประตูด้านหน้า สภาพแผงเป็นไง ไม่เจ้าของเดิมดูแลมาดีมากๆ ผมบอกเลยนะ สวยงามสุดๆ นี่กระจกไฟฟ้าทั้ง สี่ บานนะ มีออโต้ด้วยนะครับ ฝั่งคนขับนะครับผมมีสวิตช์ล็อกกระจกให้มาด้วยนะครับผมมาดูสภาพเบาะกันนะ นี่ เข้ามาใหม่ๆ ไม่ได้เก็บอะไรเลยนะครับ สภาพสวยงามสุดๆ มีที่ครอบหัวเป็นหมีภูมาให้ <laughs> น่ารักนะ แต่ดูสภาพสิ เป็นไงรถปี สองพันหก เป็นไง สภาพกริบกริบเลยนะ ใครได้ไปเนี่ยคุ้มๆเลยนะครับผมพวงมาลัยเป็นไง มีคราบเหลืองนิดนึง แต่ไม่มีการลอกไม่มีตำหนิใดๆนะ คันนี้สมบูรณ์สุดๆนะครับผม ถัดมาดูนี่น็อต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 ประตูหลังสวยๆนะครับ ซีเรียลคมๆนะครับ ไล่ลงไปข้างล่าง อ่า เดิมจัดๆคันนี้ มา มาดูกัน ต่อนี่สภาพแผงข้างด้านหลังบ้างนะครับ สภาพแผงข้างด้านหลัง สวยไหม เจ้าของเดิมดูแลมาดีมากๆนะ ผมบอกเลยนะครับผม ถัดมาเข้ามาดูตัวเบาะ เบาะหลังสภาพสวยงามสุดๆ ปี สองพันหก เป็นไง สภาพนี้นี่หนึ่งในตองอูเลยนะครับ ผมบอกเลยนะครับ นี่ใสสุดๆ ชอบนะ ผมยังแบบแอบทึ่งเลยว่าทำไมมันถึงใหม่ได้ขนาดนี้นะครับผมทางด้านท้ายรถเนี่ยก็ต้องบอกกันนะครับ คันนี้นี่ก็ต้องเห็นปุ๊บแบบ มันก็คือรถกระบะนะ ไม่ได้เชย ไม่ได้เก่า ไม่ได้ใหม่ มันแบบ คุ้นหูคุ้นตาเป็นอย่างดี เพราะว่าทำไมครับ ยังเห็นวิ่งอยู่บนท้องถนนกันหลายคันนะ เพราะว่ามันเป็นรุ่นยอดฮิตอะอีซูซุมันถึกอะใช้ไปใช้ได้ยาวๆนะ ใครได้ไปต้องบอกเลยนะครับ เอาไปก็ยังใช้ต่อได้ยาวๆนะ เครื่องอึดสุดๆนะครับ อยากแรงก็ไป remap <laughs> คันนี้มีนี่ บันไดหลังมาให้นะ แล้วก็ด้านล่างก็มีล้ออะไหล่ให้มาพร้อมมาดู liner กันดีกว่า มา liner มีคราบฝุ่นนะ แต่ว่าดูนะครับ ไม่มีแบบร่องรอยบรรทุกหนักอะไรเลยนะ มีคราบการใช้งานทั่วไปนะ liner อีซูซุนะครับผม โอเคนะ นี่สภาพเห็นไหม มีการผูกก็ต้องมีการใช้ขนของอะไรบ้างนะ บ้านผมก็มีกระบะเหมือนกัน ไอ้พวกผูกๆอย่างเงี้ยบางทีเราขี้เกียจแกะเราก็ <laughs> ติดทิ้งไปนะครับผม แต่มันเดิมมากๆ พอมาดูนี่กันนะครับ นี่ดูภายในนี้ ซิลิโคนสวยสุดๆไล่ไปเลย ไล่ไปฝั่งนู้นเลย ไล่ไปเลย ดูด้านข้างนู้นเลย เป็นไง เม็ดอาร์คไม่มีการฉีกใดๆนะ ของตัวถังนะน็อตเดิมๆนะ ไม่เคยแกะนะครับ เดิมเดิมสุดๆอ่ะไล่มาดูฝั่งนี้บ้างนะครับ เดิมเม็ดอาร์คเห็นไหม สวยสวยรูกลมๆ คันนี้ท้ายไม่เคยเกิดอุบัติเหตุมาแน่นอนนะครับ สวยสุดๆเลยผมบอกเลยนะครับ ซื้อรถกับวิสารออโต้คาร์นะ ผมบอกเสมอนะครับ ไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมรับประกันซื้อคืนเต็มราคานะครับผมใครดูคลิปผมแล้วยังไม่มั่นใจนะแนะนำส่งคลิปผมให้เพื่อนหรือคนรู้จักที่มีความรู้เรื่องรถยนต์นะครับ ให้เขาช่วยยืนยันว่าสิ่งที่ผมพูดไปเป็นความจริงหรือไม่นะครับ และคนที่ได้คลิปไปถ้าชื่นชอบกันนะครับผมก็รบกวนกด subscribe ให้ด้วยนะครับผมตามมาต่อเลยนะครับคันนี้ฝาถังน้ำมันจะอยู่ทางด้านหลังซ้ายนะ ตรงนี้เลย นะครับผมโอเคถัดมามาดู แผงข้าง เป็นไง สวย สวยมากๆนะผมบอกก่อนคันนี้เข้ามาแบบล้างเบื้องต้นเท่านั้นนะครับดู มีแบบ เอกสารไม่ใช่เอกสารใบปลิวลูกค้ายังไม่เอาออกนะดูสภาพเบาะหลังฝั่งนี้บ้างอะ สวยไหม สภาพนี้ผมบอกเลยนะงามสุดๆนะครับผมโอเคมาดูกันต่อ อ่ะแผงข้างด้านหน้า เป็นไงครับคันนี้สภาพสวยงามมากนะนี่สวิตช์กระจกไฟฟ้านะครับผมโอเคดูสภาพคอนโซล คอนโซลก็มีเก๊ะให้มาด้วยนะเก๊ะล่างนะครับแล้วก็นี่เดี๋ยวผมเปิดขึ้นด้วยดีกว่า มีฝุ่นเพียงเล็กน้อยแต่ไม่ต้องซีเรียสนะเดี๋ยวผมอะทำความสะอาดสปาให้ลูกค้า มารับรถเนี่ยใหม่แน่นอนนะครับผมแต่เห็นสภาพแล้วรู้เลยว่าคันนี้ใหม่มากๆดูดิ มีแค่ฝุ่นแต่แบบ สภาพเนี่ยไม่มีแบบไม่มีตำหนิเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมพามาดูภายในตัวรถว่ามีฟังก์ชันอะไรไหมตามผมมาเลยนะครับ มาครับภายในตัวรถนะดูเลขไมล์ก่อนเลยเลขไมล์คันนี้อยู่ที่ ไขแป๊บ ปึ๊บ หนึ่งแสนแปดหมื่นกิโลนะครับผมโอเคนะยังใช้ต่อได้ยาวๆอีซูซูอ่ะเขาโคตรทนนะครับทนแบบทนมากนะครับถัดมานะครับช่องแอร์ด้านหน้ามีให้ทั้งหมดสี่ช่องเลยนะครับผมถัดลงมาตรงนี้เป็นช่องเก็บอะไรไม่รู้นะปกติผมเอาไว้ใส่พวกผ้ายันพระเครื่องเล็กๆน้อยๆนะครับผมโอเคถัดลงมาวิทยุเป็นของโซนี่นะเสียงดีแน่นอนนะใครเอาไปแต่ถ้าเอาไปใส่จอ Android ก็ได้นะเพราะช่องตรงนี้มันเหมือนจะเอาจอ Android ใส่ได้อยู่นะครับผมถัดลงมาแอร์ปรับได้สี่ระดับนี่ปรับช่องลมนี่ปรับทิศทางแอร์ปรับน้ำยาแอร์นะครับด้านล่างมี power outlet มาให้สองช่องนั่นเองที่วางแก้วสองตำแหน่งนะครับผมนี่มีที่ล็อกด้ามเกียร์มาให้แล้วแล้วก็ไม่ต้องห่วงกุญแจยังอยู่นะครับผมเอาไปนี่กันรถหายใช่ไหมล็อกเลยนะอันนี้ห้ามหายเด็ดขาดนะครับใครเอาไปนะครับงานเข้านะครับผมถัดมาคันนี้นะครับนี่ เบรกมือเป็นเบรกมือแบบที่คุ้นเคยยังครอบ น้องหมีภูมาให้นะครับดูสภาพตรงกลางสิ สวยมากๆผมบอกเลยคันนี้สภาพสวยมากๆนะครับผม นี่มีช่องเก็บของด้วยนะขออนุญาตไม่ล้วงลงไปนะครับเพราะยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับ <laughs> โอเค ดูสภาพข้างบนนี้ดีกว่า อยากให้ดู เนี่ยอาจจะเห็นว่ามีร่องรอยเล็กๆน้อยๆเนาะแต่มาดูด้วยตานะจะรู้สึกเลยว่าคันนี้สภาพสวยงามมากๆนะโอเคเดี๋ยวผมไปดึงเม็ดอาร์คให้ดูดีกว่าทั้งสี่บานเลยว่าเจ้าคันนี้โครงสร้างเดิมหรือไม่นะครับผมตามผมมาเลยครับมาครับมาดูเม็ดอาร์คกันดีกว่าเดิมหรือเปล่าใหม่ขนาดนี้มันสวยอะสวยจนแบบผมตกใจเลยอะดู เม็ดอาร์คเรียงตัวสวยกลมคมๆชัดๆไม่มีรอยตะเข็บตัดต่อตัวถังนะดู เนี่ยแผ่นประกบเนี่ยเดิมๆนะ โหสวยสุดๆคันนี้มาประตูหลังกันบ้างนะ โอ้โห สวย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 มา เม็ดอาร์คนะครับสวยๆเลยเห็นไหมคันนี้เดิมเดิมจัดๆเลยอ่ะ โห ดูแลมาดีจริงๆดูแลมาดีจริงๆดูแลมาดีจริงๆมามาดูประตูบานหลังฝั่งนี้กันบ้าง นี่นะครับดูเลยเม็ดอาร์ค รถสวยๆเลยคันนี้ใครได้ไปผมบอกแล้วราคาแค่ สองแสนสี่หมื่น นะครับผม สองแสนสี่หมื่น ได้กระบะสี่ประตูนะ แล้วก็ที่สำคัญ อีซูสุทนทนแบบทนสุดๆคนใช้อยู่เขารู้กันนะครับผม บางทีเราอาจจะเห็น ตอนนั้นที่ออกมาใช่ไหมมันก็ตีกันนะวีโก้กับอีซูสุใช่ไหมก็ต้องบอกว่าดีทั้งคู่แต่อีซูสุเขาได้เรื่องเครื่องโคตรทนนะครับผมมาไล่ดูเม็ดอาร์คกลมๆสวยๆคมๆชัดๆนะ โอเคเดี๋ยวผมพาไปบอกโปรโมชั่นดีๆท้ายคลิปนะครับผมตามผมมาเลยครับ โอเคครับก็อย่างที่เห็นนะคันนี้สภาพสวยงามสุดๆนะครับผมผมขอย้ำอีกทีนะครับรถที่ผมเอามารีวิววันนี้จะเป็น Isuzu D-max สองจุดห้า เอ็กซ์ เอ็กซ์ Cab โฟร์ นะครับปี สองพันหก ราคา สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเลขไมล์เพียง หนึ่งแสนแปดหมื่น กิโลเท่านั้นสภาพสวยสุดๆเดิมจัดๆวิสารออโต้คาร์นะครับรับประกันนะครับไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมถ้าเจอเรารับซื้อคืนเต็มราคานะโปรโมชั่นดีๆให้ลูกค้าเรามีมากมายเงื่อนไขดีๆมีมากมายพร้อมไฟแนนซ์ อีกหลายบริษัทเลยมีให้ลูกค้าเลือกมากมายนะมีปัญหาอะไรติดตรงไหนโทรเข้ามาปรึกษาเราได้นะครับผมวิสารออโต้คาร์มีบริการจัดไฟแนนซ์นอกสถานที่ส่งรถฟรีถึงหน้าบ้านซื้อสดเราก็ส่งถึงหน้าบ้านเช่นกันนะครับผมแล้วก็ฝากรบกวนคุณลูกค้านะครับฝากติดตามรถกระบะมือสอง by วิสารออโต้ไว้ด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพมากกว่าหมื่นคัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ฟอร์ชัวร์ ดอท คอม